โอเคครับ
ตอนนับแวนการ์ด
สนับมันกัด อ๋อ ไข่มุลาดรอ ไปครับจวดจบเทิร์น
ครับ เทิร์นจัว แอสซิสเลยครับ
โอ้แล้วเหรอ
ทิกเกอร์สองเกตสองสองเกตสาม สอง
โอเคครับ เจอไหม
ใบนี้ ไลท์จัว แปดพันครับ
แปดพันเข้าเลยครับ
เช็ค รอพลังแหวน
เจ็ดหนึ่งครับ
ผ่านเทิร์น
อันไหนต่อ เอ่อไลท์ครับ คอ ใบนี้แล้วก็ นี้กดเทคตัวนี้ครับบาร์สวัสด ตัวหนึ่งใบ บวกหกพัน มือมีกี่ใบครับ
มือมีเจ็ดใบครับ
เจ็ดใบตีแวนครับเก้าพัน
เก้าพันเข้าเลยครับแวน
คีย์ครับคีย์แวนพลังให้เรียกการ
เช็คเกรดสองเกรดหนึ่ง
เอครับ สิบเก้าตีแวนการ์ดครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้สิบเก้าครับตัวนี้สิบห้า
เก้า เก้า อ่ะสองหมื่น
โอเคครับ ห้าตีแวนการ์ดครับ
อันนี้เข้าเช็ค เกรดสาม
ตีเสร็จครับเข้าโซกระโดดตัวนี้ขึ้นมือผ่านแล้วครับ อืมได้อยู่ได้อยู่ โซมีสามใบไป โซเป็นสี่
ใช้เทคนี่ครับ
เปิดหาหนู โอเคได้
ลบสี่พัน
จากนั้นมือเหลือมือเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ
มือเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
โอเคครับเป็นหก ไม้หกไป
แวนยืนเท่าไหร่
โอเค อันเย็นเก้าพันครับ
เก้าพัน หมื่นเจ็ด
สี่พัน เข้าเลยครับ
เช็ค ฮิวได้ฮิวบ้านน้องสี่ได้
ไม่ได้ได้
พลังนี่
เช็คแค่สามครับ
สองสี่เอ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นสี่หมื่นสี่
อืมไม่กาดครับเช็คดอครับพาวันจั่ว
ผ่านเทิร์น
อันนั้นดอเมื่อไหร่อะไรครับเนี่ย
หกใบทิ้งไหม
หกใบเนาะ อ่ายังครับยังครับ
อย่างนั้น
ไลท์ครับทิ้งไม่ได้เนาะ เช็คขึ้นมือ มือหก อ่ะคอครับสกิลโซหนึ่ง ยกหนูหลัง หนูหลังแวนขึ้นครับจากนั้นทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งมือ อ่ะทิ้งหนู
โอเคครับ หกใบเนาะ คอครับสกิลครับบาร์หนึ่ง พันแล้วก็มีความไอมีหงายอยู่หนึ่งใบจะต่ำกว่าโซชาร์จหนึ่ง ขี คอตอนนี้ครับไว้ไหนไว้นี่ สกิลครับโซบัสการ์ดสามใบ ทิ้งพิทักษ์สองใบ คู่แข่งเก็บเลือกการ์ดทั้งหมดขึ้นมือครับจากนั้นทิ้งมือห้าใบ
ทิ้งห้าใบเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมว่าแบบ มันมันใช้คอยเยอะแต่มันทำลายทำลายมือแบบ ไม่เหลือเลย
โหดจริงๆ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ นี่นะห้าใบ
ครับ หาย โอเคตอนนี้บวกหมื่นห้า อ่ะตีแวนครับสิบสอง
สิบสอง แป๊บนึงนะ
ครับ
มือเหลือกี่ใบอ่ะ
สี่ใบครับ
ไม่มือเหลือกี่ใบ
สี่สี่ใบครับสี่ใบ
ไม่มือน้องเหลือสี่ใบเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะเข้าเข้าเข้าเช็คเลย
ครับ เกตสามเกตสอง
เช็ค เจ็ดสอง
สิบห้าตีแวนครับ <coughs> สิบห้าตีแวนครับอุ้ย
ห้าแวนการ์ด อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
อีกข้างยี่สิบหกครับ
อ่ะเข้าเช็ค เจ็ดหนึ่ง
ยี่สิบหกตีแวนครับ
เข้า
โอเคครับเช็คเลย
เจ็ดสอง
โอเคครับผ่านเทิร์น
อืม แป๊บนึงนะ
Excel สอง มือเป็นห้า ได้
เทคนี่เนาะ โซชาร์จหนึ่ง เอาเลฟเลเตอร์มา
โอเคครับ
มืออยู่เหลืออยู่สองใบ มือเหลือห้าเนาะ
ครับ ไม่ไม่เหลือมือเหลือหก
มือเหลือหก อันนี้บวกห้าพันอ่ะหมื่นเจ็ด
สิบเจ็ดตีวันการ์ด เข้าครับ
เช็ค คิคิแวน พลัง ข้างนี้
โอเคครับ เจอ double คีอย่า คีครับพาวแวน เจ็ดสอง
แวนไปยืนเท่าไหร่อ่ะ
แวนยืนยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง อันนี้สิบสี่เนาะตีตีข้าง มีตัวไหนใช้เทคได้อยู่บ้างอ่ะ
ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ตัวนี้แค่ยืนห้าไอ้แค่ยืนหมื่นสี่
อ๋ออันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
มีแค่ตัวนี้ครับที่ยังใช้เทคได้
โอเค ตีตีเกรดสองหมื่นสี่
เจ็ดสอง ไอ้ตัวนี้ถอยหลังไอ้ตัวนี้ตัวนี้นะครับถอยหลังบวกอันนี้ยืนหมื่นสี่
แถวหลังตีไม่ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับถอยหลังตีไม่ได้
ไม่ที่ตีตัวข้างๆกองข้างแดมมาเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ อ๋อค่ะตัวนี้สิบเอ็ดครับ
ไม่ไม่ตัวตัวข้างกองอ่ะ
อ่าตัวนี้เก้าพันครับเก้าพันแต่ใช้
อ่ะ
skill ไม่ได้แล้ว
หมื่นสี่หมื่นสี่
ไม่กันครับ
อันนี้หมื่นแปดตีไม่เข้าเนาะใช้เทค
เข้าโซชิลัก
เข้าโซ แล้วก็เอาชีลาขึ้นมือ
ก็ไม่เหลืออะไรครับ
มือเหลือห้าแล้ว
ห้าใบเนาะท่านดอ
ผ่านเลย
ไลท์ครับ โปรเทคขึ้นมือ บาสครับ คู่แข่งทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งใบเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ย้ายมีขึ้น
ทิ้งไลท์เลเตอร์
โอเคครับ อืมสิบสี่คอครับ คอครับ skill ครับ soul blast หนึ่ง คู่แข่งทิ้งมือหนึ่งครับบวกหมื่นตามเกรดจากนั้นโชว์ top เราขึ้นมือ ทิ้งเกรดสาม
เดี๋ยวท็อปเนาะ
อันนี้อันนี้บวกหมื่นตามเกรดนะครับ ทิ้งเกรดสามบวกสามหมื่น
บวกสามหมื่นเลยโอเคโอเคเลย อืมโหไม่เครียดเลย อ่ะทิ้งคีย์ก็ได้วะ
ครับโชว์ท็อปเราขึ้นมือ
โอ้โหได้เกรดสามอีกชิบหายละ
เกรดสามโอ้ อ่ะตีแวนครับสิบสอง
เท่าไหร่นะ
สิบสองครับตีแวน
อ่ะคีรายูกิลบ สามตัวหน้าเนาะหมื่นหนึ่ง
โอเคครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อน อืม ได้เดียวเข้าป่ะอย่างเงี้ยถูกป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อีกสองข้างยังเข้าอยู่ป่ะวะ ก็เข้าอยู่เนาะ
อีกสองข้างตัวนี้ตัวนี้ยังเข้าครับตัวนี้เรียนสี่พัน
อ่ะแค่นี้แหละ
โอเคครับ
ได้เดียวเข้า
เดี๋ยวดูครับเผาแวนจั่ว
เข้าเลย
เก็บแค่สอง
โอเค ต้องคิวอย่างเดียวคีเดียวเนาะ
ใช่ครับ
โอเคตาย
เดี๋ยว
โอ้ย